สวัสดีครับครูพี่หมีจาก MyLearnField วิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า เลิกท่องศัพท์แบบเดิมๆ แล้วมาลอง Flashcards โดย MyLearnField Flashcards คืออะไรขั้นแรกเลยน้องจะเห็นคำศัพท์และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้
Entrance.
หลังจากนั้นน้องจะมีเวลาอยู่ สอง วินาทีเพื่อพูดคำแปลของศัพท์คำนั้น เมื่อหมด สอง วินาทีน้องจะเห็นรูปเฉลย และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ ทางเข้า พร้อมแล้ว เริ่มเลย
Foreign.
เกี่ยวกับต่างประเทศ
Forest.
ป่า
Fresh.
สดชื่น
Fridge.
ตู้เย็น
Gate.
ประตูเข้าออก
Guess.
เดา
Guest.
แขกผู้มาเยี่ยม
Healthy.
มีสุขภาพดี
Heart.
หัวใจ
Highway.
ทางด่วน
History.
ประวัติศาสตร์
Hurry.
รีบร้อน
Instrument.
เครื่องดนตรี
Invitation.
การเชิญชวน
Jewelry.
อัญมณี
Journey.
การเดินทาง
License.
การอนุญาต
Loud.
เสียงดัง
Luggage.
กระเป๋าเดินทาง
Machine.
เครื่องจักร
Magazine.
นิตยสาร
Manager.
ผู้จัดการ
Medicine.
ยารักษาโรค
Mirror.
กระจก
Mistake.
ข้อผิดพลาด
Mix.
ผสมรวมกัน
Modern.
ทันสมัย
Musical.
ซึ่งเกี่ยวกับดนตรี
Nature.
ธรรมชาติ
Neighbor.
เพื่อนบ้าน
Order.
สั่งซื้อ
Pale.
ซีดจาง
Passenger.
ผู้โดยสาร
Photograph.
ถ่ายภาพ
Photographer.
นักถ่ายภาพ
Platform.
ชานชาลา
Pleasant.
น่าพอใจ
Popular.
ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
Practice.
ฝึกฝน
Prepare.
เตรียมพร้อม
Receipt.
ใบเสร็จรับเงิน
Receive.
ได้รับ
Record.
บันทึกข้อความ
Repair.
แก้ไขซ่อมแซม
Secretary.
เลขานุการ
Several.
มากมาย
Staff.
คณะผู้ทำงาน
Steal.
ขโมย
Stomach.
กระเพาะ
Strange.
แปลก
Terrible.
แย่มาก
Unfortunately.
อย่างโชคไม่ดี